สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสาระสำคัญจากหนังสือ Atomic Habits นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ค่ะ ที่แบบค่อยๆสะสม แล้วมันส่งผลยิ่งใหญ่มากๆในระยะยาว
ครับ เหมือนดอกเบี้ยทบต้นเลยนะครับเรื่องนี้
ใช่เลยค่ะ เอกสารที่เราดูกันมาเนี่ยก็เป็นบทสรุปที่ชี้ชัดเลยว่า เออ ไอเรื่องเล็กๆ น้อยๆนิสัยจิ๋วๆ นี่แหละค่ะ คือหัวใจเลย
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มแกะดูแนวคิดหลักๆ กันเลยดีกว่าไหมคะ
ได้เลยครับ
จุดที่น่าสนใจมากๆ คือ เขาไม่ได้เน้นว่าต้องเปลี่ยนแบบโอ้โห หน้ามือเป็นหลังมือ
ครับ ไม่ใช่การหักดิบ
ใช่ค่ะ แต่เน้นสิ่งที่ทำได้จริงทำได้ทุกวัน ทีนี้หนังสือเขาก็เสนอกฎ สี่ ข้อของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมขึ้นมา
อือหือเป็นเหมือนเครื่องมือช่วยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเครื่องมือเลย ข้อแรกนะคะ คือทำให้มันชัดเจน
Make it obvious
ครับ อันนี้ยังไงครับ
ก็คือไม่ใช่แค่บอกลอยๆว่า ฉันจะออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่ต้องระบุไปเลยแบบชัดๆว่าจะทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ครับ เช่น ตื่นนอน ดื่มน้ำเสร็จ วิดพื้นสิบครั้งข้างเตียง อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ค่ะ แบบนั้นเลย หรืออาจจะเป็นการจัดสภาพแวดล้อมก็ได้นะคะ แบบวางขวดน้ำไว้บนโต๊ะทำงานให้เห็นง่าย
อ๋อ ทำให้มันสะดุดตาเรา
ๆ ค่ะ ข้อ สอง นะคะทำให้น่าสนใจ make it attractive
อืม อันนี้ก็สำคัญนะครับ ทำให้เราอยากทำมากขึ้น
ใช่ค่ะ อาจจะลองจับคู่สิ่งที่เราต้องทำกับสิ่งที่อยากทำดู
ครับครับ เช่น
เช่นเอ่ออนุญาตให้ตัวเองฟังพอดแคสต์ที่ชอบ เฉพาะตอนไปวิ่งออกกำลังกายเท่านั้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ เอาสิ่งที่ชอบมาล่อ หรือไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่เขามีนิสัยแบบที่เราอยากมีอยู่แล้วก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ พอเห็นคนอื่นทำมันก็รู้สึก เออ มันน่าทำตามมันเรื่องปกติ
ครับครับ เข้าใจครับ
ข้อ สาม ค่ะทำให้มันง่าย make it easy อันนี้มีเทคนิคเด็ดเลยคือกฎ สอง นาที
กด สอง นาที
ค่ะ คือไม่ว่าอยากจะสร้างนิสัยอะไรให้เริ่มทำจริง ๆ แค่ สอง นาทีพอ
อ๋อ แค่เริ่มต้นนิดเดียว
ใช่ค่ะ เช่น อยากอ่านหนังสือก็เริ่มแค่อ่านหน้าเดียวพอ อยากนั่งสมาธิก็นั่งแค่ สอง นาที
อืม เพื่อลดแรงต้านตอนเริ่มต้นทำให้มันไม่ดูน่ากลัวเกินไป
ถูกต้องค่ะ หรือเตรียมของเตรียมอะไรให้พร้อมไว้เลย ลดขั้นตอนยุ่งยากยากๆออกไป
ครับทำให้เริ่มได้ง่ายที่สุด
และข้อสุดท้ายข้อ สี่ ค่ะทำให้น่าพอใจ
Make it satisfying.
อันนี้คือเรื่องของรางวัลสินะครับ
ใช่ค่ะ คือพอทำสำเร็จปุ๊บ ต้องมีอะไรให้รู้สึกดีทันที อาจจะเล็กๆ น้อยๆ ก็ได้ครับ
ครับ เช่น
เช่น กาเครื่องหมายถูกในปฏิทิน หรือใช้แอปติดตามความก้าวหน้าให้เห็นว่า เออ เราทำได้นะ
อือหือ เห็นภาพความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ
ครับ
แล้วก็มีกฎเหล็กนิดนึง คือห้ามพลาด สอง วันติด
อ๋อ อันนี้สำคัญ พลาดวันหนึ่งไม่เป็นไร แต่วันรุ่งขึ้นต้องกลับมาทำ
ใช่ค่ะ เพื่อไม่ให้มันขาดตอนไปเลย
ครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วกฎ สี่ ข้อนี้เนี่ย มันไม่ได้ลอยๆ ขึ้นมานะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ มันเชื่อมโยงพอดีเป๊ะเลยกับสิ่งที่เรียกว่าวงจรนิสัยหรือ habit loop
วงจรนิสัย
ครับ ที่มันมี สี่ ขั้นตอนคือสัญญาณ ความอยาก การตอบสนอง แล้วก็รางวัล
อ๋อ ค่ะค่ะ
กฎข้อแรกทำให้ชัดเจนก็คือ จัดการที่สัญญาณ ข้อ สองทำให้น่าสนใจก็ไปเพิ่มความอยาก
อือฮึ
ข้อ สามทำให้ง่ายก็ช่วยเรื่องการตอบสนองที่มันง่ายขึ้น แล้วข้อ สี่ทำให้น่าพอใจก็คือสร้างรางวัลนั่นเองครับ
โห พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะว่ามันเป็นระบบมาก ๆ เลย
ครับ การเข้าใจกลไกนี้ก็ช่วยเราปรับใช้นิสัยได้ตรงจุดมากขึ้น
แล้วก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่ส่วนตัวคิดว่า โห ทรงพลังมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่อง identity based habits
ออกการสร้างนิสัยจากตัวตน
ใช่ค่ะ คือแทนที่จะตั้งเป้าว่า อยากลดน้ำหนัก หรืออยากวิ่งให้ได้
ครับ
ให้เปลี่ยนความคิดไปเลยว่า ฉันเป็นคนสุขภาพดี หรือฉันเป็นนักวิ่ง
อือฮึคือเปลี่ยนที่ความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองก่อน
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากตรงนี้แหละ มันจะยั่งยืนที่สุด
อันเนี้ยจริงเลยครับ เพราะเป้าหมายมันเปลี่ยนได้ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นคนแบบนั้น พฤติกรรมมันจะตามมาเอง แล้วมันก็เชื่อมกับอีกเรื่องหนึ่งด้วยครับ คือ
ค่ะ
คือไอ้ช่วงแรก ๆ ที่เราเริ่มทำเนี่ย ผลมันมักจะยังไม่เห็นชัด ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บางทีก็ท้อเหมือนกันนะ
ครับ เขาเรียกช่วงนี้ว่าที่ราบสูงของศักยภาพที่ซ่อนเร้น Plateau of latent potential
อ๋อ ชื่อเท่จังค่ะ
ครับ เหมือนเราลดอุณหภูมิน้ำจาก ห้า องศา เหลือ สอง เหลือ หนึ่ง มันก็ยังเป็นน้ำอยู่
ค่ะ
จนกระทั่งมันถึง ศูนย์ องศา ถึงจะปึ้งกลายเป็นน้ำแข็ง การเปลี่ยนแปลงมันค่อยๆ สะสมอยู่ข้างใต้ครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนปุ๊บ เห็นผลปั๊บ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการไปโฟกัสที่ระบบหรือกระบวนการที่เราทำสม่ำเสมอเนี่ยเลยสำคัญกว่าการจ้องแต่เป้าหมายปลายทางอย่างเดียว
อ๋อ เน้นที่การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
ครับ ความสม่ำเสมอเล็ก ๆ น้อย ๆ นี่แหละ ที่จะพาเราข้ามไอ้ที่ราบสูงตรงนั้นไปได้
นั่นก็ตรงกับที่เขาบอกเลยนะคะว่า แค่เราดีขึ้นวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับผม
พอผ่านไปปีนึงผลลัพธ์มันทบต้นจนแบบเกือบ สามสิบแปด เท่า
ใช่ครับ มันย้ำเลยว่าไม่ต้องรอการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันยิ่งใหญ่เลย
ค่ะ แค่เล็กๆ แต่ทำทุกวัน
และอีกปัจจัยหนึ่งครับ ที่คนมักจะลืมไปแต่หนังสือเล่มนี้เน้นมาก ๆ คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ครับ environment รอบตัวเราเนี่ย มีผลกับพฤติกรรมเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ
จริงด้วยค่ะ บางทีเราก็อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ แล้วก็สงสัยว่าทำไมเปลี่ยนนิสัยไม่ได้สักที
ใช่ครับ การออกแบบสิ่งแวดล้อมให้มันเอื้อกับนิสัยที่เราอยากสร้างเนี่ย บางทีสำคัญกว่าการพยายามไปเค้นแรงจูงใจด้วยซ้ำไป
อ๋อ เช่น อยากอ่านหนังสือมากขึ้น ก็แค่เอาหนังสือไปวางไว้ในที่ที่เห็นง่ายๆ หยิบง่าย
ประมาณนั้นเลยครับ ลดแรงเสียดทานทำให้พฤติกรรมนั้นมันเกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดในสภาพแวดล้อมของเรา
ๆ อืม สรุปแล้วนะคะ จากที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้เนี่ย ก็เห็นภาพชัดเลยว่าเอ่อพลังจริง ๆ มันอยู่ที่นิสัยเล็ก ๆ ที่เราทำสม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็มีกฎ สี่ ข้อเป็นเหมือนคู่มือช่วยเราออกแบบนิสัยได้เลย ทั้งการสร้างนิสัยดี แล้วก็การลดนิสัยที่ไม่ดีด้วย
ครับผม
แล้วก็การเปลี่ยนที่ระดับตัวตนเพื่อให้มันยั่งยืนจริงๆ
ใช่ครับสำคัญมาก
รวมถึงการให้ความสำคัญกับระบบความสม่ำเสมอ แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วย ไม่ใช่แค่มองเป้าหมาย หรือรอแรงบันดาลใจอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งมันก็มีคำถามที่น่าสนใจนะครับ ให้เราลองกลับไปคิดต่อกันได้
ค่ะ
คือถ้าจะให้เลือกสร้างนิสัยเล็กๆ แค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ที่มันจะสะท้อนตัวตนที่เราอยากจะเป็นจริง ๆ เนี่ย
ค่ะ
นิสัยนั้นมันควรจะเป็นอะไร แล้วเราจะเอากฎข้อไหนใน สี่ ข้อนี้ มาช่วยทำให้มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่องมากที่สุด
โอ้โห เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตาม
ครับผม
สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในตอนถัดไปค่ะ